สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ลัคนากุมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ ก็ครั้งนี้เจ้าก็จะมาทำ อี พี เกี่ยวกับคิดว่าน่าจะเป็นดวงโดยรวมทั่วไปนะ ก็เป็นหมดเลยทั้งความรัก การงาน การเงินโชคลาภนะคะ เพื่อนๆว่าเจ้าต้องขออภัยเป็นอย่างสูง เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเจ้าอัดคลิปค่อนข้างเร็ว เพราะว่าเจ้าไม่มีเวลานะคะ เจ้าทำงานประจำแล้วก็บวกกับไปปลายเดือนมานี้ แล้วก็จนถึงเดือนหน้าเนี่ย เดือนเมษาเดือนนี้ค่ะ คือค่อนข้างยุ่งมาก จะไม่มีเวลาแบบว่าเฉลี่ยในเรื่องของวิดีโอว่าความรักความสัมพันธ์ การเงินการงานอะไรเงี้ย คือเจ้าไม่มีเวลาจริงๆต้องขออภัย แต่ว่าก็พยายามที่จะหาเวลามาทำให้ได้นะ อันนี้ก็เข้าต้นเดือนแล้ว เจ้าต้องขออภัยเพิ่งมาทำครั้งนี้เนาะ ทีเนี้ย อี พี นี้ก็จะเป็นองค์รวมไปหมดเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ยังต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พี่ๆเลยที่ยังติดตามนะคะ ยังคอยที่จะเข้ามาพูดคุยในในใน channel ของเจ้าอยู่นะคะ ขอบคุณขอขอบคุณมากๆเลยเนาะทีนี้เรามาดูกันเลยในส่วนของไพ่นะคะ ที่เจ้าได้เป็นตัวแทนในการหยิบให้แล้วเนาะ ก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เอง ซึ่งไพ่ใบแรกนะชาวราศีกุมในเดือนเมษายนเนี้ย คุณได้ไพ่ The Tower ซึ่งบางท่านก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไพ่ The Tower ด้วยความที่ภาพมันเนี่ยเป็นภาพแบบว่าเป็นไพ่ตึกพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนแบบกระจุยกระจายไปหมดเลย โอเคว่ามันก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่จะทำให้ชาวราศีกุมเองอาจจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ เรื่องการเดินทาง การอยู่บ้านพักอาศัยคอนโดโรงแรมนะคะ เราต้องมาดูในส่วนของปิดน้ำปิดไฟไหมก่อนออกจากบ้านนะคะ ถอดปลั๊กหรือยังปลั๊กพ่วงที่เราไปพ่วงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เวลาที่เราไม่อยู่บ้านเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไฟฟ้ากระตุกหรือไฟฟ้าทริปไหมเนาะ เราก็อาจจะต้องมีการดึงปลั๊กถอดปลั๊กออกอะไรเงี้ย มันเป็นการสัญญาณในการเตือนค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปตกใจมากมายว่าโอ้โหอ่า The Tower เกิดขึ้นนี่คือต้องแย่มากๆเนาะ มันก็จะเป็นสัญญาณเตือนเราล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็หมายถึงในเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุการเดินทาง เราอาจจะต้องตรวจเช็คเรื่องรถยนต์นะคะ ล้อรถลมยางนะคะ หม้อน้ำหม้อรถเครื่องยนต์เราเข้าศูนย์นะคะ หรือเข้าอู่รถที่เราให้ความไว้ใจเชื่อใจอะไรเงี้ย มันเป็นการที่ช่วงเดือนเมษายนมันเป็นช่วงการเดินทาง เป็นช่วงที่เราต้องออกจากบ้านเราไประยะเวลาไกลนะคะ เราอาจจะต้องมีการตรวจเช็คการดูแล แล้วก็มันเป็นเรื่องปกติค่ะเพื่อนๆที่เราต้องทำไม่ต้องกังวลมากมาย หากเพื่อนๆมีความมั่นใจมากแล้วที่เราจะออกจากบ้านจะทำการเดินทางไปท่องเที่ยวไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด ไปท่องเที่ยวฮันนีมูนอะไรก็แล้วแต่นะเราแค่ดูแลบ้านเราให้เรียบร้อยก่อนออกนะคะตรวจเช็คสภาพรถดูแลตัวเราให้ดีๆนะคะมั่นใจในเรื่องของสุขภาพต่างๆทุกอย่างมันก็ราบรื่นแล้วนะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเนาะทีนี้ในเรื่องของเนื้อคู่เราก็ต้องมาดูว่าปัญหาที่เป็น คนรักของเราเอ่ยชาวส่องเนี่ยที่มามาส่องชาวราศีกุมเนี่ย มีปัญหาอะไรนะกับชาวราศีกุมเราก็ต้องมาดูกันว่า เรายังสามารถปรับความเข้าใจนะคะกันได้ไหมปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถพูดคุยกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากให้มีการจับเข่าคุยกันนะคะเปิดใจนะคะคนไทยของเรามันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าค่อนข้างยากในการที่จะพูดความความในใจเนาะเจ้าก็มีเพื่อนต่างชาติที่เหมือนกับว่าทำงานร่วมกันหรือว่าอยู่องค์กรเดียวกันเนี่ยซึ่งเจ้ามองว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบพูดพูดจาตรงๆนะคะไม่ว่าเขาจะคิดอะไรเขารู้สึกอะไรเกี่ยวกับงานเราเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำเกี่ยวกับสิ่งที่เราส่งไปให้เขาเขาก็จะบอกเราตรงๆหรือความรู้สึกว่าวันนี้เขาดีใจนะวันนี้เขารู้สึกเสียความรู้สึกกับเรานะคือเขากล้าที่จะพูดเพราะฉะนั้นเจ้ามองว่าบางครั้งเนาะวัฒนธรรมไทยมันก็ดีแหละแต่ว่าบางครั้งเราอยากให้รู้สึกแบบว่าเปิดใจคุยกันนะคะ เดินหน้าเข้าหากันนะคะมองหน้ากันพูดคุยเปิดใจเคลียร์ปัญหานะคะไม่ว่าปัญหานั้นมันจะดีมันจะร้ายมันจะร้ายแรงแค่ไหนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะเพื่อนๆเจ้ามองว่าคุณจะหาทางออกร่วมกันได้จากสิ่งเลวร้ายจริงๆปัญหาที่ยุติไม่ได้มันจะหามันจะมีหนทางของมันเข้ามานะคะเนาะเจ้าก็อยากจะแนะนำแบบนี้ทีเนี้ยไพ่ใบนี้จริงๆแล้วมันจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะครั้งที่ยิ่งใหญ่เลยในชีวิตของชาวราศีกุมภ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากให้พึงระวังนะคะในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่แย่อยากให้ระวังถ้าเพื่อนๆระวังแล้วมั่นใจได้เลยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่อง ที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะแก้แก้เคล็ดในการที่ ย้ายที่อยู่อาจจะไปเที่ยวสักที่หรืออาจจะย้ายบ้านนะคะใครมีคอนโดที่หนึ่งที่ใกล้ทำงานหรือคอนโดที่หนึ่งที่อยู่ที่บ้านคุณอาจจะย้ายไปอยู่ที่โน่นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางท่านก็ย้ายไปอยู่กับญาติชั่วคราวหรือบางท่านอาจจะเหมือนแบบซ่อมบ้านเล็กๆน้อยๆทาสีหรือทุบ ทุบบางมุมแล้วก็อาจจะฉาบใหม่เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการแก้เคล็ดก็ได้นะคะเพื่อนๆมีสิทธิ์ทำได้เหมือนกันเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากค่ะมันเป็นเพียงแค่ไพ่ที่ขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกับว่าให้เรารู้ตัวว่าโอเคเราได้ระวังและเรียบร้อยแล้วมันไม่มีอะไรแน่นอนเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในเรื่องของคู่รักคนรักนะก็มีสิทธิ์ที่จะเหมือนแบบทะเลาะกันอย่างรุนแรงเนาะอย่างที่เจ้าบอกก็แนะนำให้มีการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้เหมือนแบบมีปัญหากันหรือแก้เคล็ดโดยการที่เหมือนแบบว่าอืมไปทำบุญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อของที่มันเป็นเหมือนแบบถ้วยแก้วถ้วยชามไปถวายวัดก็ได้อะไรเงี้ยหรือเรื่องบ้านก็อาจจะแก้เคล็ดโดยการย้ายเฟอร์บ้านเปลี่ยนมุมใหม่นะคะต่อเติมนิดหน่อยแก้ปัญหาโดยการออก ย้ายตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ทำได้เหมือนกันเพื่อความสบายใจของของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่ใบเนี้ยมันสะท้อนถึงอารมณ์ของความโกรธนะคะ ชั่ววูบหนึ่งที่มันทำให้ชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนไปได้เนาะไม่อยากให้ใช้อารมณ์ความรุนแรงซึ่งกันอยากให้พูดคุยกันอะไรเงี้ยหรือบางครั้งเราอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างเป็นคนโก๊ะโก๊ะซุ่มซ่ามทำอะไรไม่ค่อยระวังอะไรเงี้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอะไรงี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยบางท่านนะคะในเรื่องดีเรื่องดีเลยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องร้ายคือบางท่านเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์หรือทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างการทำบ้านการทำสีการซ่อมรถอะไรเงี้ยนั่นก็หมายความว่าคุณกำลังจะเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ อาจจะเหมือนแบบต้องได้มีงานที่ยากเข้ามาแต่คุณสามารถแก้ไขไปได้เนาะไม่เป็นไรเนาะแต่เจ้ามองว่าชาวราศีกุมเนี่ย ยังมีส่วนของในเรื่องของดวงดีมาตั้งแต่เดือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดือนกุมภาพันธ์มกราปีที่แล้วและและช่วงเมื่อกี้คุณมันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตเข้าสู่ในเรื่องของการเงินการงานบ้านใหม่เพราะฉะนั้นเจ้ามองว่าคุณกำลังที่จะปลูกบ้านใหม่ก็เป็นไปได้กำลังมองที่ใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างบ้านหรือบางท่านได้ที่แล้วแต่มองแบบบ้านอยู่กำลังจะสร้างบ้านกำลังจะเอาเงินตรงนั้นไปทำบ้านเพราะอะไรเพราะเนี่ยสิบเหรียญประกบข้างนั่นหมายความว่าการเงินของชาวราศีกุมคุณเด่นมากนะคะคุณเด่นมากๆเลยต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สิบเหรียญมาอยู่ในส่วนของตำแหน่งที่สองของชาวราศีกุมนั่นหมายความว่าโชคลาภของชาวราศีกุมกำลังมากำลังมาแบบแบบใกล้ๆตัวเราเลยไม่ว่าคุณจะทำการเอ่อเขาเรียกว่าไงหากคุณมองว่าคุณอยากได้บ้านคุณจะซื้อบ้านได้เลยนะคุณมีสุขมีความประสบความสำเร็จที่จะได้บ้านบางท่านมองว่าคุณจะขายบ้านคุณจะขายคอนโดโจ้มองว่าคุณกำลังที่จะได้เงินก้อนนั้นในเดือนเมษายนนะคะหรืออาจจะมีการต่อรองนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวว่าตัวชาวราศีกุมเองเนี่ยพอใจไหมกับสิ่งที่เรากำลังจะขายสิ่งที่เรานะคะกำลังที่จะ ขายให้กับนักลงทุนขายให้กับ คนที่เขาสนใจจะซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเนี่ยคือความสำเร็จคุณกำลังจะบรรลุสู่ความสำเร็จคุณกำลังจะมีทรัพย์สินที่ค่อนข้างมั่นคง ขายบ้านหลังนี้ไปซื้อบ้านหลังนี้ขายที่ดินตรงนี้ไปซื้อที่ดินตรงนี้อะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินมรดกตกทอดก็เป็นไปได้บางท่านได้รับทรัพย์สินมรดกตกทอดจาก ครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณมีความโชคดีในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มากๆอะนะชาวราศีกุมเจ้ามองอย่างนี้ หรือบางท่านอาจจะเกิดมาในฐานะที่ธรรมดา คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้คู่ครองที่ร่ำรวยนะคะ มีกินมีใช้นะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยสุขสบาย ก็เป็นไปได้เช่นกันอะไรเงี้ย คือมันจะยังไงก็ประสบความสำเร็จมีความมั่นคงแน่ๆ กำไรเรื่องค้าขายที่ดินคุณได้อยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วงเลยชาวราศีกุมภ์เนาะ ดวงเศรษฐีเลยชาวราศีกุมภ์ในเดือนเมษายนเนี่ย คุณได้ดวงเศรษฐีมากๆ แต่จะเศรษฐีระดับไหน มันขึ้นอยู่กับความพอใจของคุณ บางคนเนี่ยโชคดี จู่ๆได้เงิน ห้าแสน บอกว่าคุณ คุณพอแล้ว คุณรู้สึกมีความสุข บางคนเป็นเศรษฐีได้เงินล้านจากขายคอนโดเล็กๆ คุณก็มองว่าคุณมีความสุขแล้ว แล้วแต่มุมมองบางคนบอกว่าขายบ้านได้สิบล้าน คุณบอกคุณรวยแล้ว นั่นคือความมุมมองค่ะ มุมมองของความสุข มุมมองที่เราอยากเรียกตัวเราว่าอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเศรษฐีหรือการมีเงินมีทองคนเรามองไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ที่ความพอใจเนาะ เพราะฉะนั้นเจ้ามองว่าเดือนนี้ ชาวราศีกุมภ์เองเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของสิ่งเสียหายหายจะเกิดขึ้น เพราะว่าโชคดีของคุณได้มาอยู่ที่สิบเหรียญมาประกบตัวบวกกับหกเหรียญมาอยู่ด้านข้าง บวกกับโชคลาภการเลี้ยงฉลองบวกกับ The Star คือคุณยังมีไพ่ที่ดีที่เหนือกว่าไพ่ The Tower เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ชาวราศีกุมภ์คุณได้ The Fool เพราะฉะนั้นคำว่า The Fool เนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่ได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ได้ออกย้ายจากจุดเดิมไปอยู่จุดใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะมีการลงทุนคิดไอเดียใหม่ๆ อยู่ในหัวอยู่แล้วว่าคุณอยากทำอะไร คุณอยากสร้างสรรค์ประสบการณ์ใหม่อะไร หรือคุณอยากไปเที่ยวเปิดหูเปิดตานะคะ พาครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวร่วมกัน หรือได้เงินก้อนหนึ่งก็อยากจะไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกัน ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ เดินทางมีสิทธิ์ไปต่างประเทศได้บางท่านนะคะ บางคนก็ย้ายต่างจังหวัดนะคะ เหมือนอย่างเจ้าก็จะกลับไปเยี่ยมครอบครัวเหมือนกันที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็กลับไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์แรกของเจ้าก็ต้องเคลียร์งานต่างๆนานาไว้มากมายเลย เพื่อสองอาทิตย์ที่จะเจ้าจะไม่อยู่เนี่ย คือจะต้องกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ได้เดินทางช่วงนี้ทั้งนั้นนะเนาะ ทีนี้พอมาดูในตำแหน่งที่สี่ของเพื่อนๆได้หกเหรียญนั่นหมายความว่าโชคลาภของเงินทองธุรกิจบางท่านบวกกับสิบเหรียญที่คุณมีคุณมีสิทธิ์ที่ได้เงินตรงนี้กลับคืนมาคุณมีสิทธิ์ที่จะธุรกิจที่คุณได้เคยทำไว้มองไว้ลงทุนไว้คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ทุนของคุณคืนแล้วบางท่านอาจจะมองว่าเมื่อก่อนฉันขาดทุนเมื่อก่อนฉันแทบจะไม่ได้อะไรเลยตรงนี้ตอนนี้คุณได้คุณจะเจอบางครั้งคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอคนใจบุญ คนที่เขาชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือบางขั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณเองก็ได้นะคะมีสิทธินะเป็นเนื้อคู่ของคุณที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของด้านการเงินการทองซื้อบ้านซื้อรถบางคนโชคดีแบบนั้นจริงๆนะมันมีสิทธิ์ไม่ได้ทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆไม่ต้องมองว่าเอ๊ะจะเจอได้ยังไงบางท่านมีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะแต่เราก็ต้องมองความเป็นจริงด้วยว่าจุดที่เราอยู่ตำแหน่งที่เราอยู่มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมจะเจอใครเราอาจจะไม่อยากจะเหมือนแบบวาดฝันขายฝันให้กับเพื่อนๆมากมายแล้วก็มองว่าจุดที่เราอยู่น่ะเป็นไปได้ไหมบางคนมองอ่าหาแฟนทางออนไลน์บางคนอาจจะโชคดีเจอคนดีเจอคนที่เขาอุปถัมภ์ค้ำชูอะไรบางคนก็เป็นมีสิทธิ์ไม่ได้หรือบางท่านมีแฟนคุณอาจจะเจอแฟนสายเปย์เจออ่า คนรักที่พร้อมที่จะเหมือนแบบ ดูแลเราอะไรเงี้ยไม่ใช่สายเปย์แบบทุ่มเงินขนาดนั้นแต่หมายความว่าเขาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเพื่อนๆเองอะไรอย่างเงี้ยซื้อโน่นซื้อนี่ให้ให้เพื่อนๆชาวราศีกุมเองไม่ขัดสนในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ยหรือบางท่านเนี่ยติดหนี้ธนาคารอยู่ติดหนี้ผ่อนบ้านอยู่จู่ๆคุณก็มีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือหยิบยื่นให้หรือจู่ๆธนาคารก็เหมือนแบบยื่นเครดิตให้คุณเพิ่มเติมเพื่อให้คุณเอาไปหมุนหรือยื่นเขาเรียกว่าอะไร อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อยื่นต่อรองไปไปถัดไปอีกให้คุณเพื่อให้คุณได้มีโอกาสที่จะเหมือนแบบเอาเงินตรงนั้นไปอ่ามาผ่อนได้อีกเพิ่มเติมแบบขยาย ขยายระยะเวลาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไพ่หก หกเหรียญนั่นหมายถึงว่าอยู่ในระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับที่เหมือนเงินที่เราจะได้มาจากใครสักคนเข้ามาช่วยเราจากแฟนเราคนรักของเราเจ้านายเราเข้ามาช่วยเหลือหยิบยื่นหรือเพิ่มเงินเดือนให้กับชาวราศีกุมก็เป็นไปได้เนาะใครมองว่าต้องการที่จะกู้ยืมเงินจากใครอยู่ขัดสนในเรื่องของการกู้ยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะเจอใครสักคนที่เขาให้ความช่วยเหลือหรือใครบางคนที่ถูกยืมเงินไปแต่ยังไม่เคยได้คืนเลยครั้งนี้แหละนะคะเป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีกุมนะคะคุณมีสิทธิ์ที่ได้ตรงนั้นนะคะแล้วเงินที่คุณได้มามีสิทธิ์ที่จะคุณจะต้องเอาไปเดินทางท่องเที่ยวหรือแบบใช้เงินด้วยความมีความสุขอ่ะเพื่อนๆเหมือนคุณจะได้เดินทางแน่นอนนะคะบางท่านก็มีสิทธิ์ได้เดินทางไปต่างประเทศบางท่านก็แค่เดินทางออกต่างจังหวัดเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่พบเจออะไรอยู่คุณก็มีก็มันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ วิถีชีวิตของเราด้วยเนาะบางทีเจ้ามองว่าบางท่านได้ไปต่างประเทศเพราะว่าคุณได้ Knight of Wands นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องมีอะไรที่เกี่ยวพันกับชาวต่างชาติหรือเกี่ยวพันกับต่างประเทศหรือแสดงว่า ทรัพย์สินที่คุณมีอยู่เงินทองที่คุณมีอยู่ก็เพียงพอที่จะปรนเปรอตัวคุณเองกับครอบครัวนะคะก็ไปได้แต่บางท่านก็มองว่าโอเคเราอยู่เมืองไทยเราพาแฟนพาครอบครัวไปต่างจังหวัดหรือมีหรือบางท่านเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ไปแบบยกทั้งขยงเลยครอบครัวไปเลยอะไรเงี้ยไปเที่ยวทะเลไปเที่ยว เชียงใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะมันก็แล้วแต่ว่าวิถีชีวิตของคนเราจะเจอแบบไหนแต่เจ้าก็มองว่าบางทีชาวราศีกุมเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้งานใหม่ นะ มีสิทธิ์ที่ได้เดินทางไปทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ อืมเกี่ยวข้องกับพวกสายการงานที่ต้องได้เดินทางท่องเที่ยวหรือการประสานงานนะคุณมีสิทธิ์หรือบางคนอาจจะได้เจอแฟนระหว่างการเดินทางก็เป็นไปได้นะเนี่ย เนี่ยได้ทั้ง The Fool ได้ทั้งเอ่อ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้าได้ทั้ง The Fool นี่คุณจะได้เจอหนุ่มหนุ่ม ในเดินทางนะชาวราศีกุมคุณผู้หญิงนะมีสิทธิ์ได้เจอแฟนในการเดินทางในการท่องเที่ยวตามโรงแรมตามสถานบันเทิงที่เราไปอ่ะคุณมีสิทธิ์ได้เจอก็ไม่เชิงว่าจะเป็นแฟนหรอกเป็นเป็นคนที่เหมือนเราพึงพอใจนะคะเพื่อนๆเนาะส่วนการจะเลื่อนขั้นไปเป็นแฟนไหมไปเป็นเนื้อคู่เราไหมมันก็ต้องมาดูจังหวะและเวลาอีกทีนึงนะ แต่ทีนี้เจ้ามองว่าในตำแหน่งที่หกของคุณเนี่ยในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เดือนข้างหน้าเดือนเมษาเจ้ามองว่าอยากให้ระวังนิดนึงสำหรับคนที่อาอาจจะเหมือนแบบว่า มีคนข้างๆเราหรือเพื่อนร่วมงานเราหรือใครที่เป็นคู่อริเราอะไรเงี้ยอาจจะมีการแบบว่าช่วงที่เราไม่อยู่อาจจะมีการเหมือนแบบทำอะไรลับหลังเราโดยที่เราไม่รู้ไหมก็อยากให้ระวังนะคะก่อนจะลางานก่อนจะเดินทางก็อยากให้ระวังนิดนึงนะเผื่อมีเอกสารอะไรที่สำคัญที่เรายังไม่ได้เก็บเข้าแฟ้มมีงานอะไรที่ยังไม่เคลียร์ไม่ค้างแต่เราไปฝากเขาไว้มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวราศีกุมเองอาจจะต้องเหมือนแบบระวังนะคะเคลียร์งานตัวเองให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะลางานในช่วงของสงกรานต์ก็เป็นไปได้จะได้ไม่ต้องพลาดกลับมาจะได้ไม่ต้องเสียใจในเรื่องงานตัวเองเก็บไฟล์เก็บอะไรให้เรียบร้อยในคอมพิวเตอร์ของเรานะอย่าลืม backup ข้อมูลไว้ตลอดเวลาเพื่อให้ข้อมูลของเราถูกเก็บในที่ที่เหมือนแบบว่า มันจะไม่มีทางหายมันจะไม่มีการถูกขโมยนะคะเซตรหัส password ไว้ให้ดีๆอะไรเงี้ยหรือบางท่านมองว่าหากใครที่ยังไม่ได้จ่ายภาษียังไม่ได้ทำอะไรเนาะโจก็มองว่าก็รีบเคลียร์ให้มันจบๆไปนะก่อนที่เราจะไปสนุกสนานกลับมาจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องสิ่งต่างๆนานาที่ต้องเข้ามากวนใจของเรามากมายเพราะว่าอยากให้ระวังนิดนึงบางคนอาจจะเหมือนแบบว่าไม่ค่อยระวังทำงานเหมือนกับแบบว่า เอ่อ เนี่ยก็คือเหมือนเจ้าเตือนไม่อยากอ่าก็คือถ้าพูดเยอะไปก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นไพ่ใบเดียวอ่ะมันก็อยากให้เราระวังนิดนึงหรือบางคนอาจจะชอบเล่นหุ้นเล่นหวยอาจจะเจอไปเยอะเจ้าตรงนี้ก็อยากให้ระวังนิดนึงเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้บางคนก็ไม่ได้โชคลาภมาจากทางด้านซื้อหวยซื้อหุ้นเนาะบางคนก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราทั้งนั้นก็อยากให้ระวังนิดนึงอะไรเงี้ย ทีนี้พอมาไพ่ในใบที่หกกับใบที่เจ็ดมันจะต่อเนื่องกันตรงเนี้ยเพื่อนๆชาวราศีกุมเองบางท่านก็ได้มีสิทธิ์ได้เจอเนื้อคู่ได้เจอคนรักนะคะอย่างที่เจ้าบอกนะคุณมีสิทธิ์และคุณมีสิทธิ์ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเลี้ยงฉลองพากันไปฮันนีมูนพากันไปเดทออกเดทกันเลี้ยงฉลองเนี่ยค่ะมันเป็นงานเลี้ยงฉลองหรือบางท่านก็เหมือนแบบว่าอาจจะเดินทางไปเลยนัดเจอกันนะคะมีสิทธิ์ได้เจอกันตรงปลายทางก็อยากให้ระวังนิดนึงเนาะจริงๆมันคือความรักที่ดีแหละเพื่อนๆนะมันเป็นสามถ้วยมันเป็นความรักที่ที่ค่อนข้างบริสุทธิ์มันเป็นความรักที่เหมือนแบบว่านี่คือกัลยาณมิตรที่เราจะได้เจอเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือหากเราระวังนะคะหากเรารู้เขารู้เขารู้เรานะคะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเจ้าพูดไว้เสนอเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทำดีที่สุดคือเราจะต้องระวังตัวเราเองนะคะเรียนรู้ตัวเขาให้มากที่สุดเพื่อที่จะเพื่อที่เราจะได้กลับมามองแล้วก็กลับมาคิดพิจารณาว่าเขาและเราเป็นยังไงกันบ้างเข้ากันได้ไหมมันเป็นไพ่ความรักที่ค่อนข้างดีจะเจอคนที่เข้ามาสนับสนุนนะคะเป็นเป็นความรักที่ค่อนข้างอิงแอบแนบชิดสิบแปดบวกอะไรประมาณนี้เวลาที่คุณเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรักที่หอมหวานอาจจะอิงแอบแนบชิดกันเลยนะวันที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีแต่ว่าด้วยความที่แปดถ้วยนี่หมายความว่าอาจจะเหมือนแบบไปเจอกันแล้วก็อยากให้ระวังในเรื่องของบางท่านอาจจะเป็นเหมือนแบบ เจอคนที่เจอเป็น one night stand อะไรเงี้ย แบบความรักชั่วคราวเนาะ บางทีเจ้าก็อยากให้ศึกษาดูใจกันให้นานๆ เราก็มองเขาไม่ออกอาจจะแบบว่านัดเจอกันแล้วเขาอาจจะเหมือนแบบไม่ไม่ได้โอเคกับเรา หรือว่าเพื่อนๆก็อาจจะมองว่าอาจจะยังไม่ไม่ถึงขั้นนั้น อาจจะให้คบกันไปก่อน ศึกษาดูใจกันไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ย ไม่ต้องรีบร้อนเนาะ แต่บางท่านก็มองว่าคุณเจอกันแล้วคุณอาจจะรู้ความรู้สึกเหมือนว่าเจอรักครั้งนี้เจอรักเขาแล้วแบบรักเขามาก เหมือนกับแบบว่าถูกใจเขามาก อยากให้เขาเป็นคู่ของเรา อยากสานสัมพันธ์ต่อในความรัก แต่คุณอาจจะต้องได้เดินทางจากกัน เพราะว่าด้วยความที่ต่างคนต่างมีหน้าที่ หรือบางคนอยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพื่อนๆ เมื่อไหร่ที่คุณได้เจอคนรักได้เจอคนสนับสนุนเราดูต้องการดูแลดูแลเรายังไงเขาก็ต้องใช้ความพยายามของเขาทั้งหมดน่ะเข้าหาเราและมาเจอเราแน่นอนเนาะฉะนั้นไม่ต้องเครียดในเรื่องนี้ที่ต้องจากกันหรือบางคนมีอารมณ์ที่เหมือนแบบว่าคิดถึงแฟนคิดถึงคนรักเก่านะเนี่ยเพราะว่าแปดถ้วยนั่นหมายความว่าคุณกับเขาเคยเดินทางออกจากกันมาแล้วแต่ว่าเหมือนแบบความสัมพันธ์นั้นมันยังเหมือนแบบตัดกันไม่ขาดยังเหมือนแบบยังมีการโหยหาถึงแม้คุณจะได้เดินหน้าเดินจากกันไปแล้วก็ตามความรู้สึกตรงนั้นมันก็ยังวนเวียนอยู่ในความคิดของเราทำให้ช่วงบางช่วงบางอารมณ์นึงเหมือนอยากกลับไปหากันและกันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะก็อยากให้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจและพิจารณาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็เหมือนแบบอาภัพรักมานานไม่มีแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ไพ่นี้ก็เหมือนกับว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างไม่ค่อยประสบความสำเร็จอยู่ห่างไกลกันนะคะก็มีสิทธิ์เดือนนี้นะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้คู่จะได้เจอกันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะก็อาจจะต้องได้เดินอย่างที่เจ้าบอกอะบางครั้งอะเราอยู่แค่จุดเดิมอะเราไม่ได้ออกไปไหนเลยมันก็ยากนะที่เราจะต้องไปเจอใครอะมันก็ต้องมีการได้เดินออกจากจุดเดิมนะคะเข้าสังคมบ้างไปสถานที่ที่เราไม่เคยไปบ้างไปเที่ยวเที่ยวเล็กๆน้อยๆแถวอำเภอเราจังหวัดเรานะคะจังหวัดใกล้เคียงหรือนัดพบปะสังสรรค์บางทีเนื้อคู่เรามันก็อยู่ละแวกนั้นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะอยากให้อยากให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จเนาะทีนี้ด้วยความที่ไพ่ The Star มันเป็นไพ่ใบใหญ่มาประกบในใบที่เก้า นะคะนั่นหมายความว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำงานในด้านอสังหาริมทรัพย์ทำงานในด้านของการก่อสร้างการธุรกิจการโรงแรมการบริการด้านงานคอนโดอะไรเงี้ยจะมองว่าคุณมีสิทธิ์ที่ประสบความสำเร็จเอามากๆในเดือนเมษายนนะคะไม่ว่าจะเป็นการไม่ว่าจะเป็นกำไรได้รับการบริหารใหม่ได้รับโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆเพื่อที่จะมาให้กับชาวราศีกุมเองเนี่ยได้ทำหรือบางท่านมองที่จะสร้างบ้านตั้งแต่ใบแรกแล้วค่ะ The Tower มาบวกกับไพ่ The Star นั่นหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่ได้บ้านใหม่นะคะและคุณก็กำลังที่จะกำลังก่อสร้างวางแผนทำที่ดินอ่าทำที่ดินโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะเหมือนแบบว่าก่อสร้างบ้านของคุณทำบ้านใหม่ย้ายเข้าบ้านใหม่ทำบุญเข้าบ้านใหม่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เช่นกันเนาะแต่ก็อยากให้ดูในเรื่องของการเงินอย่างที่เจ้าบอกเนาะเพราะว่า คุณได้ หกเหรียญบวกกับไพ่ The Tower แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านทำบ้านมันก็คือในเรื่องของเอาเงินไปใช้ทั้งนั้น มีสิทธิ์ที่จะเหมือนแบบว่า ต้องเสียเงินตรงนั้นไปนะคะ บางอย่างที่เราอาจจะต้องลงทุนเราอาจจะต้องชะลอนิดนึงจะยังไม่ต้องลงทุนโดยรวมเพราะเดือนนี้คุณคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าการเงินในเรื่องของเรื่องของการเงินการเดินทาง เอาเงินตรงนั้นไปเดินทาง เอาเงินตรงนั้นไปเที่ยว เอาเงินตรงนั้นไปสร้างบ้านไปปลูกบ้าน เอาเงินตรงนั้นไปขึ้นบ้านใหม่นะคะ อาจจะเอาเงินตรงนั้นเตรียมซองไว้ให้ญาติผู้ใหญ่เรานะคะ แต่หากเป็นสิ่งที่ดีเพื่อนๆทำแล้วโอเค ยังมีเงินเพียงพอก็ทำไปเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงเนาะ แต่ในเรื่องของด้านการลงทุนเช่นอย่างที่เจ้าบอกในเรื่องของตรงเนี้ยมันมาสัมพันธ์กับในส่วนของในเรื่องของอนาคตในเดือนของเมษายนนะคะ ที่คุณอาจจะต้องเหมือนเสียทรัพย์สินเสียเงินในเรื่องของเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเจ้าก็อยากให้คุณระวังนิดนึงเนาะไพ่ The Star หนึ่งกับไพ่ The กับไพ่แปดถ้วยมันก็คล้ายๆกันนะเพื่อนๆนั่นหมายความว่าบางคนก็อาจจะอยากมีชีวิตคนเดียวอยากใช้ชีวิตคนเดียวอารมณ์เหมือนแบบโดดเดี่ยวอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งบางคราน่ะเราอยากอยู่คนเดียวเรามีช่วงที่โดดเดี่ยวก็จริงนะแต่พอถึงคราวเจอคู่จริงๆอ่ะคุณก็อยู่โดดเดี่ยวไม่ได้หรอกคุณยังไงคุณก็ต้องเจอเขาอ่ะมันเป็นโชคชะตามันเป็นพรหมลิขิตอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ โดยรวมแล้วนะเจ้ามองว่าคุณก็ยังมีความโชคดีในเรื่องของการเงินเนาะเรื่องบ้านเรื่องอะไรก็คือคุณมีสิทธิ์ได้ต่อเติมนะคะซื้อบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่ก็มีสิทธิ์ก็แก้เคล็ดได้เหมือนกันเนาะแต่อย่างโดยรวมก็คือในเรื่องของคู่มากกว่าที่เจ้าในอยากให้ระวังสำหรับคนที่มีคู่ครองคนที่มีแฟนแล้วอะเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Tower ไม่อยากให้มีปัญหากันเนาะอยากให้จับเข่าพูดคุยกันหันหน้าเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่มีปากเสียงมีทะเลาะกันได้เนาะก็ลองหาเวลาหาอะไรไป เลี้ยงฉลองเดินทางร่วมกันบ้างนะคะหาความสุขให้กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆน่ะบางคนก็อยากจบความสัมพันธ์ก็มีนะคะเพื่อที่จะให้โอกาสให้กับตัวเองก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เช่นกันนะจบความสัมพันธ์เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตเนาะเจ้าก็อยากเป็นกำลังใจให้เนาะ ในชาวชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ในเดือนเมษายนนะคะยังไงคุณมีความโชคดีอยู่แล้วนะคะชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะพอคราวนี้ก็ทั้งได้เงินทั้งได้บ้านทั้งได้คนอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าขอการันตีเลยว่าและขอ confirm เลยว่าคุณยังมีความโชคดีนะคะแค่ให้ระวังเล็กๆน้อยๆบางสิ่งที่เรามองข้ามไปเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อี พี นี้เจ้าก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะเจ้ามีอ่า Facebook อยู่นะคะถ้าใครอยากต้องการที่จะดูดวงยังไงก็ลองทักเจ้าไปนะคะมาดูคิวดูอะไรกันได้นะคะยังไงเจ้าต้องขออภัยในเรื่องของเวลาจริงๆนะคะเจอกันคลิปหน้าแน่นอนค่ะเจ้าจะหาเวลามาให้นะคะขอให้เพื่อนๆชาวราศีกุมภ์โชคดีเจอคนดีร่ำรวยเงินทองได้รับโชคลาภนะคะได้บ้านได้รถใหม่นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ